สวัสดีเพื่อนๆครับนะครับ วันนี้เช้าวันเสาร์สดใสนะครับ ก็ จะมาแนะนำนะครับการปลูกต้นมัลเบอร์รี่นะครับในกระถาง เล็กๆนะครับ แล้วก็มีลูก มัลเบอร์รี่ออกมานะครับโชว์ นะครับ เป็นไม้ที่ปลูกง่ายแล้วก็เป็นสามารถทำเป็น ไม้ประดับ ได้แล้วก็ ทานได้ด้วยนะครับ สำหรับต้นมัลเบอร์รี่นั้นนะครับ ก็มีหลายสายพันธุ์นะครับใน ประเทศไทยนะครับที่ นิยมปลูกนะครับ ลูกก็จะออกมาแบบนี้นะฮะนี่ก็คือ สีแดงใกล้สุกแล้วนะครับ พอสุกเต็มที่มันจะออกเป็น สีดำนะครับ เรามาพูดถึงการปลูก กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องไปหากิ่งพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะ ขอเพื่อนบ้านหรือว่า ซื้อมานะครับกิ่งทาง กลุ่มต้นไม้ Facebook กลุ่ม ต่างๆนะครับก็เอามาตัดนะครับประมาณ นี้นะฮะประมาณ1คืบนะครับ ให้มีตา นะครับ ที่สามารถแตกยอดได้นะครับนี่ก็มี2ตานะครับ ก็เอามาปักชำนะครับ ใน แก้วน้ำพลาสติกหรือว่าภาชนะต่างๆ ถุงดำก็ได้นะครับ ก็ปักไว้นะครับประมาณ1อาทิตย์นะครับตาก็จะแตกออกมานะครับ แล้วก็รากก็จะเริ่ม แตกนะครับ พอผ่านไป20 กว่าวันหรือ1เดือน2เดือนนะครับรากก็จะ ออกมาดีเห็นไหมรากทะลุถุงออกมาเลยนะครับ แล้วก็ กิ่งใหม่ที่ออกมานะครับก็แข็งแรงยาวเหยียดนะครับ <laughs> เราก็สามารถที่จะใช้ลวดนะครับดัด ก็ได้หรือว่าจะ ตัดให้มันสั้นแล้วก็แตก ยอดใหม่นะครับเป็นกิ่งก้าน ก็ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับมัลเบอร์รี่นั้น เป็น จัดว่าเป็นต้น มีผลเป็นผลไม้นะครับ แต่ก็สามารถที่จะ นำมาทำเป็นไม้ประดับประเภทบอนไซหรือว่าไม้กระถางโชว์ได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ผมปักชำในถุงดำนะครับ รากออกมาสวยครับ นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือซากเป็นลำต้นติดซากนะครับ แล้วก็ ตาก็จะแตกออกมา มันแตกมา2อันนะครับที่แรก แล้วก็ รู้สึกว่าจะแห้งไปข้างหนึ่งนะครับ ก็ เหลืออันเดียวนะครับ ก็ดูนะฮะ ยาวขึ้นมา แล้วก็มีลูกนะครับ ออกมาเลยนะฮะ เขียวๆลูกอ่อนนะครับ นี่คือลูกอ่อนนะฮะ พอ ผ่านไปสัก1อาทิตย์นะครับ มันก็จะกลายเป็น สีแดงแบบนี้นะครับ พออีกประมาณ สีมันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ จากสีเขียวอ่อนนะครับ มันก็จะเข้มขึ้นเข้มขึ้นเป็น สี เหลือง สีส้มนะครับ แล้วก็มาถึงสีแดง แล้วก็ สี ออกม่วง แล้วก็ดำ หมายถึงว่าสุกงอมนะครับ สามารถที่จะเก็บมาทานได้ จะหวานขึ้น อันนี้ก็จะ ออกหวานอมเปรี้ยวนะครับ ใน ส่วนของ สีแดงนะครับ ก็ลองมา ทำกันดูนะครับ ตั้งไว้หน้าบ้านนะครับ หรือมุมสบายๆนะครับ หรือบางคนใส่กระถางเป็นกระถาง เซรามิกนะครับ ตั้งบน โต๊ะทำงานนะครับ มีจานรองนะครับ ก็สวยงามนะครับ พอแดดเช้าๆก็เอาไปวางแดดบ้างนะครับ เพื่อต้นไม้นั้นสามารถจะ รับวิตามินนะครับ แล้วก็ สังเคราะห์ แสงนะครับปรุงอาหารในตัวเองนะครับ มัลเบอร์รี่นะครับ ก็เป็นอีกชนิดหนึ่ง ที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าจะให้ดีนะครับ เราก็หาลวดนะครับ มาดัดเป็นรูปทรงต่างๆนะครับ บิดบิดไปบิดมานะฮะให้มันสวยนะครับ ถ้ายาวตรงแบบนี้มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ จะให้ดีก็ ใช้ลวดดัดหรือไม่ก็ตัดทดนะครับ ให้ กิ่งใหม่มันแตกขึ้นมา ก็จะทำให้สวยกว่าเดิมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ